โอเคนะผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมมากดติดตามให้ช่อง London อ่า Caster กันด้วยนะครับผมก็ช่องนี้นะผมก็จะทำเกี่ยวกับเกม จี ที เอ San Online นะผมเซิร์ฟ High and Low นะครับผมก็เป็นคลิปเกี่ยวกับอ่าแนะนำงานในเซิร์ฟนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมโอเคเอาไปดูคลิปกันเลยฮะ
ดูความพยายามของมันทุกคน เออวิ่งมา เออเออเออ เอาวิ่งมา วิ่งมา ดูความพยายามมันดิ อ่ะ ออกกำลังกายยามเช้า วิ่งเร็วๆดิ ให้มันเร็วๆอย่างที่มึงวิ่งไล่กูหน่อย <laughs> อ่าดูดูดูความพยายามมัน เร็วกว่านี้ได้อีกเปล่า เร็วๆดิ วิ่งมาเร็วๆ ให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อย กระตือรือร้นหน่อยดิ ช้าจังเลยว่ะ เร็วกว่านี้อีก มานี่ เร็วกว่านี้อีก <laughs> ดูความพยายามมันนี่เย้กูเลยท้อเลย วิ่งมาวิ่งมา อ้าวหยุดทำไม อ้าววิ่งมาเร็วเร็วโอ้โห ให้มันกระตือรือร้นหน่อยดิ อยากฆ่านักไม่ใช่เหรอ เร็วเร็วดิวิ่งมา เร็วเร็วดิเร็วเร็ว เออนั่นแหละวิ่งมาวิ่งมา เออนั่นแหละดีดี นี่นักวิ่งมาราธอนอยู่แล้วตอนนี้ เออแหละเออวิ่งมาเออวิ่งต่อยวิ่งต่อยเร็ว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 เออนั่นแหละมันจะได้เร็ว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  วิ่งมาวิ่งมา ไอสัตว์เร็วนี่นะเร็วนี่นะ เออนั่นแหละวิ่งมาเออให้มันมีความกระตือรือร้นหน่อยอ่า มาวิ่งมาวิ่งมา เออนั่นแหละเออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งต่อยมันเร็ววิ่งต่อยมันเร็วอย่าวิ่งกระโดดวิ่งต่อยวิ่งต่อย <laughs> ไอ้เหี้ยกูยอมใจละ ไปลองหน้ากัน ไปไหนมาแล้ววะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เร็วๆดิโอ้โหช้าจริงๆเลยมึงเนี่ยเร็วๆดิ เออให้มันกระตือรือร้นหน่อย ไปรอตรงสะพานดีกว่า นี่ ไม่ใช่หรอกกูจะกินเหล้าด้วย เร็วๆเร็วๆเร็ว เอามึงหยุดทำไมมึงเหนื่อยอะไรแค่เนี้ย ฮะมึงเหนื่อยอะ มึงจะเหนื่อยมึงวิ่งมาเร็วๆอ้าว กูบอกว่ามึงจะเหนื่อยไงมึงจะล้มทำไมมึงจะนอนทำไมอ่ะ มึงนอนกลางถนนมึงไม่กลัวโดนรถชนบ้างไงวะฮะ ลุกเร็วๆแค่นี้มันไม่เหนื่อยหรอกไอ้ห่ากูวิ่งมาแล้วกูยังเคยวิ่งมาเลย เร็วๆเร็วๆ เร็วๆลุก แค่นี้มันไม่เหนื่อยหรอกมึงลุกขึ้นมา เดี๋ยวกูพาวิ่งเร็วๆ มึงมามึงวิ่งมามึงจะเหนื่อย วิ่ง มึงวิ่ง ให้เร็วกว่านี้อีก วิ่ง เออมึงวิ่งมา ไปร้องหน้าละ กูไม่ไหวอะไรเยอะ รอแม่งตรงเนี้ยแหละ ไม่ใช่เรากินเหล้าด้วยจะตายแล้วเนี่ย ไม่ใช่เรื่องนะอาหารมันจะหมดไงประเด็น <laughs> วันนี้กูกูไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะกูมาเจอไอ้ซิมมอนพอดีเหี้ย อยากได้รถกูไงนี่ไงมาสิวิ่งมา นั่นแหละวิ่งให้เร็วกว่านี้อีก วิ่ง เร็วๆไปลองหน้า <laughs> ไปลองหน้า มันอยากได้รถไงเนี่ยกูก็จัดให้ <laughs> อยากได้รถก็ต้องวิ่งตามรถ ไปไหนแล้วมันอ่ะ นู่นมาแล้วมาแล้วเห็นจุดดำๆเป็นหมวกนะ มาแล้วมาแล้วเออวิ่งมา นั่นแหละวิ่ง อย่าเหนื่อยมึงอย่าเหนื่อยมึงวิ่งมาเรื่อยๆ <laughs> กูจะทรมานจริงๆเลยวะกูเลยยอมใจเลย ว่างั้นขอกินเหล้าด้วย <laughs> กูจะตายแล้วอะ ความกระเสือกกระสนแม่งอยากได้รถจริงๆไอ้เหี้ยเนี่ย วิ่ง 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 เออวิ่งต่อยมันมันทำให้มึงวิ่งเร็วดีเอา มึงวิ่งมา กูขับมอไซค์แล้วกูเริ่มเหนื่อยละ <laughs> ขับรถยนต์เลย มามึงวิ่งมา เร็วๆเนี่ยมึงเห็นรถตูดขาวๆไปเนี่ยมึงไว้ใจได้เลยว่าเป็นกูเนี่ยเอา เป็นมอไซค์ขับมันเล็กไงเออมันมองไม่เห็นหรอก ไปลองหน้าแม่งแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไปลองหน้าแม่งแล้ว อยู่แยกแล้ว โอ้ยเหี้ยวิ่งมาตั้งแต่กาลาด แม่งมีความกระเสือกกระสนอะไรที่อยากจะได้รถกูนักหนาวะเนี่ย โอ้โห อ้าวหายเลยเว้ย หายเลยเว้ย อ้าวไปไหนแล้ววะ เอ้าเหี้ยมันอยู่นู่น เหี้ยกูมองไม่เห็นเหี้ย มึงจะวิ่งกลับมาทำไมมึงไม่วิ่งไปฮะ มึงจะตามกูทำไมมึงไม่วิ่งไปไข่มุก กูบอกมึงวิ่งไปไข่มุกกูมึงได้รถกูเอ้า เออมึงจะหยุดทำไมวะมึงจะตามกูทำไมกูหามึงไม่เจอเนี่ย มึงวิ่งไปไข่มุกเดี๋ยวนี้เลยนะ เออนั่นแหละเออวิ่งนำหน้ากูไปเออ มึงอย่าเหนื่อยมึงอย่าหยุดมึงวิ่งไป ไม่งั้นมึงไม่ได้รถกูนะเฮ้ย ไปคนอื่นเขารอมึงอยู่เนี่ย โอ้ เออมึงวิ่งไปนั่นแหละเออ มึงอย่าเหนื่อยไม่งั้นกูชนมึงนะเนี่ยเอา เออเอออ่ามึงหยุดทำไมอ่ะมึงจะเหนื่อยทำไมมึงวิ่งไป มึงอย่าเหนื่อย เออนั่นแหละวิ่งไปเออไปรอข้างหน้าแม่งละ ช้าจริงๆเลยโอ้ความเสือกกระสนที่อยากจะได้รถกูนี่มันคืออะไรกันวะฮะ มึงนี่มีความพยายามสูงที่อยากจะได้รถกูจริงๆ กูรอแม่งตรงเนี้ยแหละแอคเด้อแอคเด้อเอ้ยถ่ายภาพแป๊บนึงละกัน ไอ้สัตว์เป็นที่อะไรกูนะ แป๊บนึงนะทุกคนกินน้ำก่อนโอ้ไม่ไหวละ ขับรถนี่เหนื่อยจริงๆเลยไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไรนะไอ้เหี้ยเหนื่อยกับไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ เออ รอมันอีกนะ ความกระเสือกกระสนอยากได้รถรถกูนี่จำนับเลยอะ มึงวิ่งมึงวิ่ง มึงวิ่งกูบอกให้มึงวิ่งมึงจะต่อยรถกูทำไม มึงอยากได้รถกูไหมเอามึงวิ่งไปเออ นั่นแหละนั่นแหละอยากได้รถกูก็ต้องวิ่งอ่ะ มีความพยายามหน่อยนึงอ่ะเอา <laughs> คามุยคามุยมึงวิ่งไปเร็วๆเดี๋ยวมึงจะได้คารถกูเนี่ยแหละเอา <laughs> ความพยายามมึงสูงจริงเลยมึงวิ่งมาเร็วๆเร็วๆดิโอ้ช้าว่ะช้าจริงๆเลยมึงเนี่ยวิ่งมาแล้วเหี้ยกว่าจะถึงแต่ละที่นี่เหี้ยลำบากกูจริงๆเลยเร็วๆวิ่งมาวิ่งมานั่นแหละเออวิ่งมา ข้าวมุยอ่ะมาดิมา <laughs> ข้าวมุยอ่ะมาเร็วๆเถอะมึงอะโอ้ช้าจริงๆเลยโอ้แม่งมีความกระเสือกกระสนอยากได้รถกูมากเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาวิ่งมาเอาเร็วๆเออนั่นแหละโอ้โหความพยายามมึงสูงนี่กูโอ้โหให้สิบเลยให้ให้ร้อยเลยอะแม่คะแนนเต็มสิบกูให้สิบเลยอะไอ้เหี้ยความพยายามมึงโคตรสูงเลยว่ะกูรับได้เรื่องเนี้ยเออนั่นแหละเออวิ่งไปเออเออนั่นแหละเออไปไปเออวิ่งไปอ้าวมึงจะต่อยรถกูทำไมล่ะอ้าวมึงวิ่งไปเร็วๆโอ้โหมึงอยากได้รถกูไม่ใช่เหรอฮะเออนั่นแหละเออวิ่งไปเออเอออ่ะกูใจดีหน่อยเหี้ยเอาถึงแค่มือในเมืองแค่นั้นก็พอละอ่ะไปถึงร้านไก่อ่ะร้านไก่ข้างหน้าเนี่ยอ่ะในเมืองข้างหน้าเนี่ยไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวกูให้รถเร็วอ่ะเร็วๆโอ้ความกระเสือกกระสนนี่อยากได้รถกูนี่จำนับเลยมึงเนี่ยเอาอยากได้รถกูก็ต้องมีความพยายามเอาวิ่งไป <laughs> ความพยายามมึงสูงไงเต็มสิบกูให้ร้อยเลยวิ่งไปเร็วๆไปรอร้านไก่แล้วกันผมจะปลดล็อกรถไปเนี่ยแหละนายให้มันมาเอารถอ่ะระหว่างนี้ขอไปซื้อน้ำก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว <laughs> จะตายแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยกับมันจริงๆอะอย่ารอมันมาเอารถอะระหว่างนี้ไปหาที่แอบก่อน <laughs> อยากได้รถกูได้นี่ไงมาแล้วเอาเนี่ยเอารถกูไปได้เลยเนี่ยเอาไปเลยเดี๋ยวกูปั่นจักรยานไปเองไปกูไปละกูจะทำงานได้แหละประเด็นนะเอา <sighs> ความกระเสือกกระสนมึงนี่กูยกให้เต็มร้อยเลยเออโชคดีไปกูปั่นจักรยานละไปเลย <sighs> ความกระเสือกกระสนนี่ดีจริงๆเลย <laughs> มันจะสงสัยเปล่าวะอย่าอย่ารอให้มันขับไปสักพักนึงแล้วกันทุกคนระหว่างนี้ผมขออนุญาตปั่นจักรยานเล่นก่อน <laughs> เออเรามันคนจนนะมันปั่นจักรยาน <laughs> นึกถึงป่าโจกูเลย <laughs> เรื่องปั่นจักรยานนี่โอเคอย่าอย่ามาสอดแนมหน่อยแล้วกันรถส่วนตัวอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยแม่งขับเร็วว่ะว่ารถกูคว่ำแล้วล่ะ <laughs> รถกูคว่ำแล้วล่ะเดี๋ยวรอให้มันไปถึงสักตรงไหนดีหัวโค้งนี้นะเดี๋ยวกูเสกรถกูกลับขึ้นมาแล้วอ่ะ ยังไม่ถึงนะอ่ะ <laughs> มึงเจอกูไอ้ไซมอน มึงมึงอาจมากมาเล่นกับกูเนี่ย มึงเล่นกับกู มึงเล่นผิดคนแล้วเพื่อน <laughs> เล่นกับกูเล่นผิดคนแล้วน้อง โอเคถึงที่กูกำหนดไว้ละ เอ้ยพอดีว่าจักรยานเนี่ยมันช้าเกินไปสำหรับพี่อะน้อง พี่ก็ขอใช้ วี โฟร์ ในการขับรถเล่นหน่อยแล้วกันไปดูแม่งก่อนแล้วกัน <laughs> กูดูแม่งหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวๆมันไอดีเท่าไหร่วะ ขับรถผ่านมันอะ มันน่าจะวิ่งไปต่อนะผมว่า อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูมันก่อนนะ เว้ยมันมี เออ มันมี วี พี อยู่อ่ะ มันเรียกรถเอาก็ได้นะ แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นตามน้ำเหมือนมันรู้ว่ากูอัดคลิปอ่ะ อ่ะ ไม่ได้นัดกันด้วยนะ คือไปเจอมันอยู่กาลาดแหละนะผม ตอนแรกเห็นรถมันจอดกันเยอะๆไง แก๊งสโมท่านะครับผม <laughs> คือเห็นเขาจอดรถกันเยอะๆ เออ ผมก็เลยว่าจะแวะเข้าไปดู ทำเป็นแบบว่าเข้าไปดูรถที่กาลาดอะไรประมาณนั้นน่ะ พอออกมานอกไอ้ดูนอกโชว์รูมปุ๊บแม่ง ดักรอกูเต็มเลย ดีนะเขามีไอ้นี่ ไอ้ พี วี พี นะผม เขาเลย มันไม่สามารถต่อยได้นะผม ถ้าเราไม่ได้เปิด พี วี พี นะผม อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะผม ทำให้กูรอดมาได้ ไม่งั้นกูคงไม่รอดหรอกนะผม มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ไปตรงนั้นนะดูว่ามันอยู่ในเกมมันนะ เช็คก่อน เช็คก่อน ไอ้เหี้ยนี่มันยังอยู่ในเกมอยู่เลยนี่วะ ไปไหนมันวะ ขออนุญาตแว่นหามันหน่อยนะ น่าจะไปกาลาแหละทุกคน เออ ช่างแม่มันแล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีประมาณนี้แหละนะผม คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะ คือมันมาปั่น ปั่นมันเล่นเฉยๆเนี่ยแหละนะผม เพราะว่ามันกระเสือกกระสนอยากได้รถกูไง อยากเอาไปถ่ายรูปนะผม อืม แต่ ก็ถ้าจะ จะเอาไปถ่ายรูปเนี่ย ก็ต้องมีน้ำ น้ำพักน้ำแรงกับกูหน่อยนะกันนะผม <laughs> ขอแกล้งหน่อยละกัน คือหมั่นไส้มานานแล้วนะผม ตั้งแต่ใน stream แล้ว แม่งชอบมาปั่นกูอย่างนู้นอย่างนี้ เจอกูปั่นบ้างแหละไอ้สัตว์ <laughs> โอเคผมเจอกันในคลิปหน้ากันนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อๆไปนะผม โอเค เจอกันในคลิปหน้ากันไปแล้ว บ๊ายบาย
Back, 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 back to those days. I was running, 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 running in one place. Set a, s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 et a pace. Feel like I've been, I've been, I've been, I've been running in one place. Yeah, I've been feeling pretty good. I've been feeling great. I've been feeling how I should, how I really should. Been growing up way too fast, like where is my childhood? Lyrics legendary, like I am Robin Hood. Flow is flowing good.